นี่คือการลงแขกปลูกหอมแดงปัจจุบันนะครับอ่าพี่น้องชาวบ้านดวนใหญ่นะครับ ตอนนี้อ้าวลงปลูกอ่า แต่เดิมลงแขกนี่จะฟรีนะครับ แต่ปัจจุบันลงแขกไม่ฟรี ต้องมีค่าแรง เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเลี้ยงเราพร้อม <laughs> เป็นหอมแดงวังหินนะครับ ตอนนี้อยู่อาดโพนลุงเถียนนะครับ ซอยเราแหน่เมียเราบ่มีเมีย <laughs> แล้วเศร้านี่เพิ่นให้จักบาทเกาะ
งานเหมาเด้อป้า
ฮะ
เหมาเหมาเลย
ตอนนี้เหมาบ่นี่
เออแบบที่ที่ว่าค่าแรงมันลาแต่ว่าหังเหมา ว่าเต้าแล้วไว้เต้ากันแล้ว
นั่นละเพิ่นคิดจังไดบัดคิดรายคนหรือว่าคิดราย
ไอโฟน
รายคนบ่คนละเท่าใด
สอง
สองร้อยมันภาคเช้า กันฮอดบ่ายดิ
ฮอดปลายบ่มีเพราะว่ามันจบเกมแล้ว มันแล้วก่อน
<laughs>
มันแล้วก่อนแล้วเพราะว่าเหมาอย่างเดียว
โอ้ บ่าวสิบ่ายสิไปเฮ็ดของเจ้าของ อ่ะปลูกนี่ใช้เวลาจักเดือนจังสิได้เก็บ จักสิได้กู้ สามเดือน
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า
ถ้ามันรวมกันมันสมบูรณ์ก็สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า เดี๋ยวนี้หอมกิโลละเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ เนี่ย มันต้องเบิ่งตลาดตัวปลูกหอมมาเบิ่งตลาดจังได เมื่อวานนี้กิโลละหกสิบบาท อันหอมแนวนี่กิโลเท่าไหร่หอมแนวนี่ เท่าไหร่ก็ แปดสิบมีขายบ่ เออบ่มีขายมันต้องกิโลละร้อยจัง <laughs> เพิ่นเฮ็ดจังไดจังมีหู้ให้แต่เฮาไว้นี่ไว้จังไดมันมีหยังนี่ หม่องปลูกนี่แหม ลูกกิ้ง โอ้ ปลูกแล้วก็ต้องเอาเฟืองปกแม่นบ่ บัดนี้ปุ๋ยเพิ่นใส่สูตรใดล่ะปุ๋ย สูตรไผสูตรมันแม่นบ่ ผู้ใดปลูกแล้วหัวใหญ่กว่าหมู่ให้เบิ่งนำเขาเด้อ เออ หัวแตก หอม โอ้เพิ่นมีหูไว้เนาะมันจังเสียบตรงกันบัด ไม่ถ้าถ้าอยากเรียนรู้ก็จะเชิญอาจารย์มาพูดเรื่องหอมแดงให้ อันฟังแล้วเสียนำเพิ่นบ่เฮ็ดก็แล้วแต่ตาเฮาเพิ่นบ่ได้บังคับ อืม นาอาจารย์เราบอกสูตรมาเด้อนาเอ้ย นี่ล่ะอันใส่ปุ๋ยอัน ซุปเปอร์พี่หยังที่เอาหมู่บ้านนี่เราว่าใส่ตอนใดตอนใดมันมีแล้วเราตอบมาให้แล้ว
ใส่ปุ๋ยหัวมีบ่ปุ๋ยหัวน่ะ
มีมีมี
หัวใหญ่ๆน่ะใส่แล้วหัวใหญ่ขึ้น
โอ้ต้นนั้นก็ต้องถามผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเด้อ มันสิใหญ่อีหลีบ่ ต้นนี้บ่ทันกล้ารับประกันเพราะว่าบ่ทันได้เอาใส่จักเทื่อ เออกันใส่ก่อนจักสิเว้าได้ อาจารย์เราตอบมาแล้วเดี๋ยวคุยนอกรอบได้ เออ <laughs> เออ สมไทยหัวใหญ่หอมแดงวังหิน
มันยังยันใบหม่วนนะ
เออ
ใบหม่วนมันมีบอกแก่ใบหม่วนใบหมานอน
อากาศแต่ละปีมันบ่คือกันเนาะ จำไว้แน่ล่ะผู้ใดปลูกนาใดน่ะพวกไผสิงามกว่ากันน่ะ เออ บ่แม่น ปลูกแล้วสิได้เบิ่งว่าฝีมือเจ้าของเป็นจังได <laughs> ปลูกจังจักอย่าง เออรักเขาก็รักเธอเดียวนั่นล่ะ
เขาบ่มีเขากินไป
ใช่เขาคิดไป